สวัสดีครับโอ้โหวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาปั้นดินน้ำมัน
สวัสดีค่ะ
ช่องร้างไปแล้วถ้าใคร่
ใช
เปิดเข้ามาดูช่อง Granny and Kids เนี่ยจะเห็นว่ามีหยากไย่เกาะเต็มช่องเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำมานานช่องร้างแล้ว
นานมากนะ
ตัวที่เราจะมาปั้นในวันนี้นะครับก็คือตัวนี้ครับ Mommy Long Legs นะครับ
อืม
เดี๋ยวบอกก่อน
เออ
ตากล้องของเราวันนี้ตากล้องพิเศษมากให้ทายว่าตากล้องเป็นใครนะครับ
เออ ใช่
แต่ช่องเรามันเม้นไม่ได้นี่หว่า
ไม่พี่เอาไปลงที่ของแดดจะได้เมนได้เออเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ทายว่าตากล้องของเราเป็นใครนะครับแต่ขอเสียงตากล้องหน่อย
สวัสดีครับ
โอ้โหได้ยินเสียงนี้คุ้นเลย
เฮ้ยเสียงคุ้นคุ้น เสียงคุ้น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 
คุ้นเลย
คุ้นคุ้น
เหมือนช่องเกมอะไรสักช่องหนึ่ง
เออชื่ออะไรอ่ะสมอะไร
สมศรีหรือเปล่า
สมชายหรือเปล่า
สมกายหรือเปล่าไม่ใช่
สมศักดิ์
เดี๋ยวให้น้องๆทายดีกว่า
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาวันนี้เรามาเริ่มปั้นกันเลยนี่นะครับคืออุปกรณ์ทั้งหมดของเราที่มีใช่ไหมมันไม่ใช่ตัวสีฟ้าเหรอ
ว้า อืม นี่ สีชมพู ไม่ใช่สีฟ้า
สีชมพูใช่ไหม
ชมพูนี่
ถ้าสีฟ้ามันชื่อป้าป้าลองเล็ก
อ่า
มัมมี่มันคือตัวแม่ป้าป้ามันคือตัวพ่อ
อ่า เออแล้วก็
ถ้า baby มันคือตัวลูก
เดี๋ยวนะมันไม่ได้ชื่อป้าป้านะครับคุณพ่อภูครับ
เอ๊ะมันมีด้วยเหรอ
มันชื่อ Daddy
เขาเรียกว่า Daddy Long Legs ครับ
เฮ้ย
เออ
พ่อภู
จริงเหรอ ไม่รู้เหมือนกันมั่วเอา
Daddy Daddy
เมื่อกี้มั่วเอาใกล้เคียง
อ่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะวันนี้เรามีพี่สมบอยมานะเดี๋ยวพี่สมบอยจะให้ความรู้แน่นอ้าว
เฮ้ย เฉลยแล้วเหรอ
เผลอบอก
โอ้เฉลยเผลอบอกมาแล้ว
เผลอบอกไปเลย
วันนี้พี่สมบอยเป็นตากล้องัให้กับพวกเรา
สวัสดีคร บ
ไม่ต้องห่วงนะถ้าสมมติว่าพี่ดิมกับพ่อภูไม่รู้ก็คือสามารถไปโทษพี่สมบอยได้เลยเพราะว่าพี่สมบอยเป็นคนให้ข้อมู่ลเราเนาะ
ใช
ไปเม้นบอกพี่สมบอยในช่องหน่อยว่าพี่สมบอยมาเป็นตากล้องให้พ่อภูกับพี่ดีมเหรอ มันจะต้องเริ่มจากหลักๆเลยคือตัวมันต้องสีชมพูอ่อนส่วนผมมันสีชมพูเข้มพ่อภูกับพี่ดีมไปเรียนปั้นดินน้ำมันมาตั้งนานมากแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพี่ดีมปั้นอยู่คนเดียวพ่อภูไม่ได้ปั้นนานแล้วก็เลยแบบ
อืม อืม
skill การปั้นอาจจะไม่ค่อยเก่งมากนะครับแต่ยังไงวันนี้ชนะแน่นอน
อืม แต่ว่าพ่อภูก็ยังได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งนะ
เรื่องอะไรครับ
เพราะแต่ก่อนปั้นโรตีขายอยู่
ปั้นโรตีขายครับเป็นอาบังขายถั่วแทน
เป็นบาง
นี่ปั้นอย่างนี้ปั้น
ไม่คนละปั้น ไม่ใช่ปั้นนั้น
นี่นะดูเหมือนพี่ดีมเราจะเลือกเป็นสีชมพูอ่อนมาก่อนนะครับ
ใช่ อันนี้ปั้นหัวก่อนค่ะปั้น
นี่ ในขณะที่พ่อภูเราเอ๊ะ
ยังแกะไม่ออกเลยครับ
แกะยังไม่ออกเลยดูเหมือนพี่ดีมเราจะเริ่มไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะในขณะที่
ใช่
พ่อภูเราได้โรตีกี่แผ่นแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ครับ โรตี โรยเกลือด้วยโรยเกลือ
โรยเกลือเข้าไป
ไม่พี่ต้องทำท่าไหนที่เขาฮิตอะ
เนี่ย
แปะตรงนี้ไม่ใช่หรอ
อ๋อเนี่ยปั้นงี้ปั้นงี้
เล่นเองเขาเอง
ครับเดี๋ยวเราจะมาปั้น Mommy Long Legs กันนะครับแบบนะครับ
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้นี่เองนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมาคุยเรื่องประวัติมัมมี่หน่อยทำไมเขาถึงเป็นมัมมี่อ่ะ
อันนี้ต้องถามพี่สมบอยแล้วเพราะพี่สมบอยจะเก่งเรื่องข้อมูล
เออ
โอ้จริงครับ
ส่วนพ่อภูเพิ่งรู้จักเมื่อวาน
พี่สม พี่สมบอยก็รู้ก่อนพ่อภูมา1 วันเท่านั้นเอง
อ้าวเหรอโอ้โห
นะ แต่ว่าเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับจริงๆ Mommy Long Legs เนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งนะของบริษัท Playtime นี่ฮะเป็นบริษัทที่ทำของเล่นนั่นเอง
อืม
นะเจ้าเดียวกับคนที่ทำฮักกี้วักกี้นั่นแหละฮะ
อ๋อ
นะแต่ว่า บริษัทนี้เนี่ยเขาดันมีการทดลองอะไรบางอย่างด้วย
อืม
ทำให้ตัวของเล่นเหล่านี้มันมีชีวิตขึ้นมาและ Mommy Long Legs เนี่ยก็เป็นหนึ่งในการทดลองชิ้นนี้นะที่ทำให้มีชีวิตขึ้นมาด้วยเช่นกัน
อืมก็ดีดิ
สุดยอดแล้วมันดุไหมตัวนี้มันทำร้ายคนไหม
พี่
เขาเรียกว่าเขาอยากจะให้คนที่ เข้ามาเยี่ยมชมโรงงานเนี่ยอยู่โรงงานกับเขาไปนานๆ
อืม เขาอยากมีเพื่อนเล่น
คือไม่อยากให้คนออก
อยากมีเพื่อนเล่นไง
อ๋ออยากขังไว้
อยากขังไว้
ไม่
เขาเรียก
ใช่
เขาเหงาเขาเหงา
ขังไว้ในโรงงานดูหัวของพ่อภูกับพี่ดีมดู
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยใช้ได้นะใกล้เคียงกันเลยนะ
ทำไมอ่ะของพี่กินขาดยังไง เห็นไหมดู
บี้นะมีการแอบบี้นะ
อิจฉาไงอิจฉา
ไม่สวยไม่สวยบีบทิ้งเลย
อิจฉาเพื่อนเนี่ยไม่ดีนะคะน้องๆห้ามทำนิสัยแบบนี้นะคะเออเราต้องปั้นให้ได้
ลำดับต่อมานะครับมันจะต้องมีเส้นผมที่คลุมหัวมันใช่ไหม
อืม
แล้วก็เอามีดปาดเอาโปมาก ไปแปะเข้าไปปึ๊บเอ๊ะได้ผมเลย
โอ้โห
โอ้โหเท่ไหมแล้วเราค่อยๆเก็บผมข้างหลังออกมานะครับ นี่ให้มีกระเดิดกระเดิดนิดนึงก็ได้ น่ารักเหมือนแบบทรงผมเป็ด จะงอยออกข้างหลัง
อันนี้อยู่ร้านตัดผมมาก่อนไหมครับพ่อภู
ใช่อยู่ร้านตัดผมนะครับ
ไปทำอะไรครับที่นั่น
ไปขายถั่วครับ
พี่ดีเหมือนจะเลือกเป็นสีฟ้าครับน้อง
ใช่
พี่ดีไม่ปั้นใหม่
ๆมันคืออะไรครับสีฟ้าเนี่ย
คือยางมัดผมค่ะ
คือยางมัดผมของคุณแม่มัมมี่นั่นเองนะแต่ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าแขนขาของมันเนี่ยนะฮะสามารถยืดยาวได้ประมาณ100ฟุตครับพ่อภูพี่ดีม
100ฟุต
นะเราจะปั้นให้ออกมาเป็นแบบนั้นได้หรือเปล่า
100ฟุตเท่ากับกี่เมตร
อย่าเล่นเลย
ตีสักประมาณ50เมตร
100ฟุต50เมตร50เมตรเท่ากับกี่มิลลิเมตร
5,000
5,000เมตรโอ้พี่สมบอยนี่นอกจากจะ cast เกมเก่งแล้วเนี่ย
ยังคิดเลขเร็วด้วย
เก่งด้วยครับ
เลขเร็ว
จะทำยาวกี่เมตรดีกว่าวันนี้
เอาตามหลักสากลแล้วก็ต้องยาว8เมตร
ยาว8เมตร
เท่ากับกองไฟ
หลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เข็ม เป็นความยาวสากลต้องยาว8 เมตร
ไม่คิดอะไรไม่ออกก็กลับไปหาหลวงปู่เข็มตลอด
น้องเขาเลิกเล่นไปเดี๋ยวนี้เขาฮิตอะไรเขาฮิตอาจารย์แดง
อาจารย์แดง
อาจารย์แดง
ไม่เอา
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
ไม่ใช่พระบิดา
พระบิดาเด็กๆรู้หรือเปล่า
นี่นะดูเหมือนพี่ดีมเรานี่จะเน้นกับ ส่วน หัวก่อนนะส่วนด้านบนก่อนนะ
ใช่
นี่ครับเน้นเก็บรายละเอียดมากเลย
นี่ค่ะ มัมมี่มีผมสองเส้นละ
นะครับนี่อะไรมัมมี่หรือเมดูซ่าเนี่ยฮะไหนขอดูหน่อย
อย่าไม่ให้จับแล้วแกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อน
จะบี้อีกแล้วจะบี้อีกแล้ว
แกล้งเพื่อน
นะ
ความเร็วไม่เกี่ยวเราเน้นความสวย
ในความสวย
รอดูรอดู
ปั้นเร็วก็ไม่เป็นไรปั้นเร็วก็ต้องมานั่งรอคนอื่นเขาถูกไหม
นี่นะดูเหมือนพี่ดีมตอนนี้เริ่มจะมีการใช้ลวดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะใส่ลวดด้วยเพราะว่าผมคุณแม่เขาแบบ อยากโศกไงถ้าเราไม่ใส่ลวดอ่ะคุณแม่ผมอาจจะหลุดได้ใช่
เดี๋ยวไม่อยู่ทรง นี่ครับมีการใช้เทคนิคการใช้ลวดนะฮะพ่อภูเราใช้ลวดไหมวันนี้
ปั้นไปปั้นมาได้หนอน
ทำไมผมเป็นงั้นน่ะ
เดี๋ยวนะฮะเอ๊ะมันกลมหลายจุดจังเลยครับพ่อภูครับ
ยังไม่ได้ใส่ตรงที่มัดผมไง
อ๋อ
แล้วถ้า มัดผมมาก็จะสวยชิง
อ๋อ
น้องๆคนไหนที่ปั้นสวยๆก็สามารถปั้นมาให้พวกเราดูได้นะครับที่เพจ DING DONG DAD นะครับเอ้ยแดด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 ไม่ใช่เดดเนี่ยเราก็จะเอามาขึ้นภาพให้ทุกคนดูนะครับว่าเฮ้ยน้องๆที่มาดูช่อง DING DONG DAD กับ Granny and Kids เนี่ยเขาปั้นดินน้ำมันสวยกันขนาดนี้
นี่
ทำเองอุ้ยดูของพี่ดีมแล้วก่อน
ของพี่ดีม เป็นไงเสร็จแล้วนะคะ
อุ้ย พี่ดีมทำทรงผมเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็โครงหน้า
ใช่เดี๋ยวเราเหลือใส่ตานิดหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
นะฮะ เอ๊ะแต่ทำไมคุณแม่พี่ดีมดูหัวเถิกจังเลยครับ
ผมน้อย
ผมบ้าง
<laughs>
ผมบางไปหน่อยค่ะแก่แล้วคุณแม่
แก่แล้ว อันนี้ต้องเป็น grand mommy แล้ว
ไม่ใช
grand mommy long legs
่
พี่ดีมเนี่ยนะเริ่มมีการใช้เทคนิคพิเศษนะฮะอันนี้มันช่วยอะไรครับพี่ดีมครับอุปกรณ์ชิ้นนี้
ปั้นเป็นตาค่ะทำให้มันแบบแบนๆหน่อย
แต่ว่าเทคนิคของพ่อภูเนี่ยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใช่ไหมถ้าจะทำให้แบน ทำยังไงครับสาธิตได้ดูหน่อย
ยัง ตีนะคะต้องตีแบบนี้คนดื้อต้องตี เสร็จแล้วนี่ตอนนี้กำลังจะใส่ขนตาแล้ว
มาแล้วนะของพี่ดีมเริ่มโอ้ยมีเก็บขนตาด้วยนะ
ใช่ขนตาสวยไหม
โอ้โห พี่ดีมนี่เก็บรายละเอียดดีมากเลยนะ
ใช่ ตาเสร็จแล้วนะคะนี่
นี่นะฮะตาเสร็จแล้วนะครับ
จริงๆแม่ขายาวก็ดีนะเพราะว่าแม่เดินถึงตลาดไว แม่ขายาวไงพี่
ไม่ต้องใส่เสียงตบมุกนะเดี๋ยวใส่ให้แทบแทบ
แม่เดินถึงตลาดไว
แทบแทบแทบจริงๆลวดสี่เส้นนี้คือเราไว้ทำแขน กับขามันนะครับโอ้โห ไปกระแทกโดนหัว
เอ้า
ผมเบี้ยวเลย
ไหน
ผมเบี้ยวไปหน่อยนึงเลย
ผมเบี้ยวไปนิดนึงเลยนะฮะ
ทรงผมแม่เสียเลย
เวรกรรมหรือเปล่าครับตอนแรกไปบี้หน้าของพี่ดีมเขา
ครับน่าจะเป็นเพราะเวรกรรม
เอาคนละปาก
เสร็จแล
อ๋อเสร็จแล้ว
้ว โอ้โหไวไหมครับ <laughs> อันนี้เหมือนยุงขายาวมากกว่า
โอ้โหนี่เหรอฮะเสร็จแล้วโอ้โห
ระหว่างที่น้องๆดูคลิปนี้น้องๆก็อาจจะแบบปั้นตามไปด้วยก็ได้นะครับ อาจจะทำออกมาสวยมากกว่าของพี่ดีมหรือของพ่อภูก็ได้ฝึกฝนฝีมือไว้นะครับโตขึ้นจะได้มีทักษะในการปั้นดินน้ำมัน จะได้มาเปิดช่องปั้นดินน้ำมันของตัวเอง
ไม่ใช่การปั้นดินน้ำมันมันเป็นการฝึกสมาธิ
นี่
ให้น้องๆนะคะได้ห่างไกลจากการเล่นมือถือบ้าง
ใช่ แต่ว่าถ้าหยิบมือถือดูช่อง DING DONG DAD Granny and Kids ไม่เป็นไร
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าได้วิว <laughs> จริงๆการจะทำแขนเนี่ยเราต้องทำลวดให้มันตรงๆก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียบเข้าไปไม่ได้เพราะว่าถ้าปั้นดินน้ำมันอย่างนี้มันก็จะอยู่ไม่อยู่นะครับจะงอย งอย แล้วก็เอาลวดนะครับ มาวางตรงนี้ นะครับไม่รู้ว่าที่ทำเนี่ยถูกหรือเปล่า อาจจะสอนน้องผิดๆก็ได้เอาลวดมาวางบนดินน้ำมันแล้วค่อยปั้นม้วนไป ดินน้ำมันก็จะคุมลวดเว้นแต่ว่าถ้าปั้นตัวใหญ่ๆเนี่ยก็จะได้เสียบลวดเข้าไปในดินน้ำมันได้เลยแต่พอดีของพ่อภูเนี่ยตัวเล็กมาก เพราะว่าพ่อภูชอบอะไรเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ
มันจะกลมได้ไงครับ
นี่ไงถูไปเรื่อยๆไง เฉพาะเทคนิคนี้อย่างเดียวนะเนี่ยพ่อภูไปเรียนที่ฝรั่งเศสมาหมดไปเป็นล้าน
เทคนิคเอาดินน้ำมันห่อลวดเนี่ยนะ
ใช่เทคนิคนี้เทคนิคเดียวหมดไปเป็นล้าน
เป็นค่าอะไรบ้างครับ
เป็นค่า เครื่องบิน กับค่า
ไม่น่าไปต่อ น่าจะพักผ่อนอยู่บ้าน
ปีนี้
ไม่น่าไปต่อน่าจะ
สมบอยไม่หยุดอ่ะ ขานี่เหมือนทำง่ายนะจริงๆทำยากมากพอปั้นเสร็จแล้วอยากกินป๊อกกี้เลยเนี่ย
สีชมพูป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่
มีป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่
เราไม่แต่สตรอเบอรี่
แล้วรสนมแต่
ไม่แต่ช็อกโกแลต
ลิ้นเป็นไรครับ
ช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตไหม
นี่ก็เอา
ช็อกโกแลตแอลมอนด์
จริงๆแล้ว original เนี่ยมาจากคนนี้นะ
อันนี้เราของก๊อฟค่ะของก๊อฟค่ะก๊อฟ
อันนี้เราจะก๊อฟเข้าไป
มีรสชาเขียวไหม
รสชาเขียวไม่มีอันนี้ไปก้อนเลยอ่ะ กินเข้าไปดิ
อันนี้ใบเตยหรือเปล่า
น้องๆกินดินน้ำมันไม่ได้นะครับ ถ้ากินดินน้ำมันเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อร่างกายครับพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ปั้นต่อนะครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าต้องไปอยู่โรงพยาบาล ให้หมอล้างไส้
แม่เขาอาจจะมาด่าเราด้วย
ใช่คุณพ่อคุณแม่ของน้องก็จะด่าพวกเราด้วยนะครับที่ไปสอนให้น้องๆกิน
ดินน้ำมันกินไม่ได้นะคะดินน้ำมัน
เอาละครับใกล้แล้วนะฮะสำหรับช่วง ท่อนบนนะของทางด้าน Mommy Long Legs ของพี่ดรีมนะฮะ
เหมือนมาก
เก็บรายละเอียดดีมากนะสำหรับพี่ดรีมนะฮะ
น้องๆครับพอดี อยากจะสารภาพว่า ไอตัวที่เราถ่ายทำเมื่อตอนที่แล้วนะครับที่เราปั้น Mommy Long Legs เนี่ยคือพอดี footage มันหาย
ไปแล้ว
เลยต้องมาปั้นใหม่เลยนะครับ
แอบเอาไปทิ้ง
แต่ว่า ตอนนี้ที่มาปั้นใหม่เนี่ยคือเรา ถือว่ามีเวลาปั้นมากขึ้นเราก็เลยปั้นจริงจังกว่าเดิม
โอ้เรียกว่าเตรียมมาเสร็จเรียบร้อยเกือบจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวมาประกอบให้น้องๆดูนี่ดูแบบถือว่าเป็นการชดใช้นะเราตั้งใจปั้นให้ดีกว่าเดิมเลย
งานละเอียดเลยเนี่ย ไม่รู้ฮะนี่ของพี่ดีมก็ไปแก้งานมาไปทำมาใหม่ได้สวยงามเช่นกัน
มือนี่มีขยำเนื้อเนี่ย
ขยับได้ด้วย
มือแบบมีหงิกมีอะไรอย่างนี้ด้วย
แล้วดูรองเท้า detail ของรองเท้าก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือแบบ
แล้วอันนี้ใครเลียนแบบใคร
น่าจะดีม
บ้าของดีมสวยกว่าพี่ก๊อปดีมเห็นไหม
ดีมเลียนแบบพี่
เอาแก้ว
แต่ส่วนที่ไม่เหมือนกันก็คือส่วนนี้
ตัวไหนครับ
นี่ใบหน้าของเรานะครับอันนี้เน้นโหด
ออกแนวฮาโลวีนหน่อย
ใช่เน้นโหด
แล้วของพี่ดีมเป็นไง
เน้นขี้เหร่
เหมือน Powerpuff Girl ไง
ออกแนวน่ารักนะของพี่ดีมนะ
Powerpuff Girl เหมือนไหม
เหมือนไหม
โอเคครับนี่นะครับเป็นส่วนตัวที่เราปั้นขึ้นมา
ส่วนตัวนี้คือไม่ให้ใครรู้
ใช่ใช่ไม่ให้ใครรู้โอเคปิดคลิปจุ๊บ
มัมมี่
มัมมี่
คอยาว
เดี๋ยวของพี่ดีมนี่
มัมมี่เป็นยีราฟ
มัมมี่หรือกะเหรี่ยง อ่ะนี่นะครับได้น้องกะเหรี่ยงคอยาว
อ้าว
มาแล้วนะครับ
มัมมี่กลายเป็นกะเหรี่ยงไปแล้ว
เสียบหัวเข้าไปชึบ
ไหนดูหน่อย
อันนี้คือ
คอยาวจริงนะ
เป็น Mommy Long Legs แล้วก็ long neck
Long neck ด้วย
ด้วยโอ้นี่ได้ภาษาอังกฤษเลยเนี่ย
neck นี่แปลว่าอะไร
neck แปลว่าคอ
นี่เป็นไงของพี่ดีม
ของพี่ดีม
LS ด้วยนะคะ พยายามจะทำให้มัน LS
ทีนี้นะครับเราก็เอาส่วนตัวเสียบเข้าไปนะครับฟึบนี่ก็จะได้ตัวโอ้โหซึ่งยาวมาก
นี่มันเริ่มจะเป็นดินสอหรือปากกาแล้วเนี่ย
ใช่
ตรงเดี่ยวเลย
นี่จุ่มหมึกเขียนได้จึ๊กเขียนจึ๊กจึ๊กจึ๊กแง่
เริ่มจะเหมือนกระสือลองเล็กแล้วนะ
ได้อยู่นะเนี่ย
ไหนหันมาดูเลย
มันยาวมากเอวอ่ะ
พุงเขาป่องมากนี่น่าจะแบบว่ากำลังจะมีลูกอีกเนี่ย
ไม่กินเยอะ
กำลังจะมี baby เพิ่ม บอกเลยว่าตัวเนี้ยเสียบให้ดูได้แต่ตั้งไม่ได้นะครับ ตั้งไม่ได้เพราะว่าเราทำสัดส่วนเหมือนกันในเกมจริงซึ่งความเป็นดินน้ำมันกับลวดเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้รับน้ำหนักได้
ไปด้วยกันไม่ได้นะ
เนี่ย
ไหน
หน่วย
โอ้ยก็เหมือนในเกมอยู่นะ
เหมือน
ในเกมอยู่นะ
แต่ว่ามันนอนได้อย่างเดียวนะครับ
ต้องเอามือมาช่วยยันเนี่ย
นี่ของดิมเสร็จแล้ว
เฮ้ยของพี่ดีมเจ๋งว่ะเหมือนในโฆษณาในเกมเลยแบบนี้เลย
เอาแขนหลุด
ไหนครับพ่อภูเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ครับอันนี้เป็น Mommy Long Legs sleep อีกทีหนึ่ง
อ๋อเป็นตอนนอนอยู่
พอดูของพี่ดีมนี่คือแบบอะไรไม่รู้แขนขาแยกร่างกันอีกรอบ
ไม่เมื่อกี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อย
ของพี่ดีมเมื่อกี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะฮะ
ใช่
ตานี่คือง่วงมาก
ไหน
ตาเขียวตาเขียวคือง่วง Mommy Long Legs ออกไปล่าเหยื่อมา2 วันไม่ได้นอน
เฮ้ยนี่ของพี่ดีมคนนี้ไง
เป็นไง
เดี๋ยวดูตอนเสียบแขน
นะเดี๋ยวดูได้เสียบแขนแล้วจะล้มหรือเปล่านะ
ร่วงแน่
เดี๋ยวดูผลงานพี่ดีมกัน
ไอ้เงี้ย
เฮ้ย
เนี่ยโอ้ยมัมมี่หันไปอ่ะ
มัมมี่เหมือน
มัมมี่หลอน
มัมมี่พี่ดีมเหมือนจะไม่พอใจหรือเปล่าเนี่ย
มัมมี่หลอนมัมมี่หันได้นี่ไง
มีการแบบว่า
ปั้นมาอย่างสวยเลยแต่แบบประกอบจนเละหมดแล้วเนี่ยอันนี้ Mommy Long Legs แต่อันเนี้ยมัมมี่รอเละ
รอเละ
รอเละ
นี่เรียบร้อย
เขาตื่นนะ
สุด
คอนเซ็ปต์
เดี๋ยวจะมาตั้งชื่อเต็มของตัวนี้นะครับ คือ Mommy Long Leg Long Neck แล้วก็ Long Body Leg Sleeve โหชื่อยาวมากตัวนี้
ชื่อยาวเกิน
ชื่อยาวมาก
ชื่อยาวมาก ส่วนอันนี้
น้องๆจะจำกันได้ไหมเนี่ย
มัมมี่รอเละสั้นๆเลย
สั้นๆเลยรอเละ
ไม่เห็นเละเลยสวยแล้วเนี่ย
เละแล้ว
เละไหม
ไม่เล
นะ
ไหน
ะ
ครับ
พ่อภูลองเป่าดูดิว่ามั่นคงหรือเปล่า
อันนี้นะครับเป็นตัว ที่เราไปปั้นมาใหม่นะ เพื่อให้แบบให้น้องดูเลยว่าแบบเราปั้นจริงจังมันก็จะต้องออกมาสวยนะครับ
อืม
คือน้องๆคนไหนถ้าสามารถปั้นออกมาสวยๆเนี่ยก็สามารถส่งมาให้เราดูได้ในเพจ DING DONG DAD นะครับ
อืม
อ่า
ในทาง Facebook นะ เกิดใครปั้นสวยจริงๆเนี่ยขออนุญาตพ่อแม่ส่งมาให้ทางเพจดูหน่อยแล้วทางเพจเห็น
อืม
อืม
ว่าสวยจริงๆเนี่ยอาจจะมีรางวัลให้ก็ได้นะครับ
อืม ว้าว
มีอะไรให้เขา
มีเอาไอ้ตัวเนี้ยไปเลย
เออ
ไม่มีใครอยากได้แน่เลยของ
เออ
อืมไม่มีใครอยากได้แน่เลย
พี่ดีมอ่ะ
ไม่พี่ดีมเขาจะให้เหรอเอาของพี่ดีมมันยังไม่ได้ขอพี่ดีมเขาเลย
แต่ไม่แน่
ให้อยู่แล้วแหละไม่รู้เก็บไว้ทำไม <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปต่อไปนะครับว่าพวกเราสองคนเนี่ยจะมาปั้นตัวอะไรสนุกสนุกให้น้องๆดูอีกนะครับอย่าลืมนะครับไปฝึกฝนวิชาปั้นอะไรพวกนี้ก็เป็นการช่วยในเรื่องของสมาธิ
อืม อืม
นะครับแล้วก็ใช้เวลาว่าง
ให้เป็นประโยชน์
ให้เป็นประโยชน์
อืม
นะ
เอาดีกว่าไปเล่นมือถือนานๆไง มาปั้นดินน้ำมันได้
มือถือเนี่ย มือถือเอาไว้ดูช่อง DING DONG DAD Granny and Kids ก็พอแล้ว
แล้วช่องอื่น ช่องอื่นดูไม่ได้หรอ
สมบอยด้วย
DZ FamZ สมบอยอ่ะดูสี่ช่อง
อ๋อสมบอยด้วยโอเค
<laughs> โอเคแล้วก็ที่เหลือเราก็มาปั้นดินน้ำมัน
โอเค
นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาปั้นตัวอะไรต่อสำหรับวันนี้เนี่ยก็ให้ชมผลงานกันไปแล้วพวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ Granny and Kids ของเรากลับมาปั้นดินน้ำมันให้น้องๆดูแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย